สวัสดีค่ะพี่ๆเพื่อนๆลูกดวงที่น่ารักทุกๆคนนะคะวันนี้เราจะมาทำคลิปประจำรำเอ่อประจำสัปดาห์นะคะสำหรับผู้ที่เกิดวันจันทร์นะคะในวันเอ่อระหว่างวันที่นะคะสิบแปดกรกฎาคมถึงยี่สิบสี่กรกฎาคมนะคะดวงการงานการเงินความรักของคนที่เกิดวันจันทร์จะเป็นอย่างไรเรามาเริ่มต้นที่การงานกันก่อนนะคะการงานเนี่ยค่อนข้างที่จะดีเลยล่ะงานมีเข้ามานะคะเป็นช่วงที่มีงานนะคะเป็นช่วงจังหวะกอบโกยมีงานเข้ามาหลายๆงานและงานเนี่ยจะนำทรัพย์ก้อนโตมาให้คุณด้วยและอาจจะเป็นงานโปรเจกต์ใหญ่ๆด้วยซ้ำนะคะมีคนเห็น เห็นผลงานของคุณแน่นอนแล้วก็จะป้อนงานป้อนงานเป็นช่วงที่งานเข้ามาแบบไม่ขาดสายไม่ขาดมือเลยนะคะแทบจะไม่ได้ว่างเลย ส่วนในเรื่องการเงินเนี่ยอาจจะต้องระมัดระวังนิดนึงด้วยความที่มีงานเข้ามาเยอะมันก็จะมีเงินเข้ามาเยอะด้วยแต่มันก็มีค่าใช้จ่ายนะคะเพราะอะไรเพราะคุณอาจจะนำเงินไปซื้อของที่อยากได้มานานของสะสมหรือใช้เงินมือเติบนั่นเองการเงินเนี่ยยังมีเจ้ากรรมนายเวรหรือมีอะไรที่เราแบบขัดขวางในเรื่องของการเงินกับเราอยู่นะคะเพราะฉะนั้นจะต้องระมัดระวังเรื่องของการเงินให้ดีถ้าเอ่อเป็นไปได้นะคะนำเงินส่วนหนึ่งไปทำบุญทำทานนะคะเป็นการแก้เคล็ดเนาะ ส่วนในเรื่องของความรัก เราบอกเลยว่าความรักเนี่ย คนโสดเหมือนจะมีคนแอบชอบคุณอยู่นะคะอาจจะเป็นคนที่ แฟนเก่าเพื่อนเก่าคนที่เคยเลิกลาคนที่คุณเคยรู้จักกันอยู่แล้วด้วยก็ได้นะคะเขากำลังแอบสนใจคุณหรือกำลังอยากขอโอกาสจากคุณส่วนคนมีคู่เนี่ย ส่วนคนมีคู่นะคะ ถ้าทะเลาะกันมีโอกาสที่จะคืนดีกันความรักจะเหมือนกลับมากระหนุงกระหนิงกันอีกครั้งหนึ่งนะคะเป็นความรักที่ดีทนุถนอมเป็นคู่ที่น่าอิจฉาถ้าทะเลาะกันมีโอกาสปรับความเข้าใจแฟนกรุงแฟนเก่าอาจจะติดต่อกลับมาเนี่ยต้องระมัดระวังว่าจะทะเลาะกันเรื่องแฟนเก่านะคะหรือเพื่อนเก่าๆแต่เรามองว่าความรักเนี่ยค่ะจะมีโอกาสง้องอนหวานชื่นนะคะเป็นจังหวะที่ดีของความรักความสัมพันธ์ส่วนเรื่องสุขภาพเนี่ยเรามองว่าไม่ได้มีอะไรต้องกังวลมากเพียงแต่ว่าอาจจะต้องแบบระวังเรื่องของการพักผ่อนน้อยเพราะว่างานเยอะเนาะแล้วก็ระวังความเครียดการปวดหัวแล้วก็ปวดข้อมือข้อเท้านะคะอันนี้จะต้องระวัง ส่วนเอ่อเคล็ดลับนำโชคนะคะ ถ้าสมมติคุณจะออกรถอะให้คุณออกรถสีแดงในช่วงนี้หรือรถสีแดงจะให้โชคคุณนะคะเลขนำโชคจะเป็นสองเก้าเก้าสองนะคะประมาณนี้เลยนะคะก็เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในสัปดาห์หน้านะคะขอให้เพื่อนๆสมหวังนะคะในทุกสิ่งที่ปรารถนาเนาะบ๊ายบายค่ะ